สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมแอนโอ๊ตจาก After Work นะครับ ในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้นะครับ โลกทั้งใบจะได้รู้ว่าใครคือตัวจริง ในรุ่นแบนตัมเวทมวยไทยใน ONE Championship นะครับ นี่คือศึกที่ทุกสายตาจับจ้องนะครับ ระหว่างนักมวยสายเลือดไทยแรมโบ้เล็ก กับนักชกแดนเอเชียกลางผู้แกร่งกล้าอับดุลลานะครับ ที่จะพบกันในศึก ONE Fight Night 37 เวทีที่ไม่ว่างให้กับคนลังเล มีแต่หัวใจนักสู้เท่านั้นที่ยืนหยัดได้นะครับแรมโบ้เล็กเด็กหนุ่มจากชัยภูมิที่เติบโตจากสนามมวยบ้านนอก ชกไฟต์แรกเพียงอายุ 7 ขวบ เขารู้ว่านี่คือเส้นทางของเขานะครับ เขาฝึกหนักทุกวันจนก้าวเข้าสู่เวทีมวยระดับประเทศ และในที่สุดเส้นทางแห่งความพยายามก็นำพาเขาเข้ามาถึง ONE Championship ครับ เวทีที่รวมสุดยอดนักสู้จากทั่วโลกในที่เดียวนะครับ ชื่อแรมโบ้เล็กไม่ได้มาเพราะบังเอิญนะครับ แต่มาจากจิตใจที่ไม่เคยยอมแพ้ เขาคือนักมวยที่ขึ้นชื่อเรื่องจังหวะรุกเร็วนะครับหมัดศอกคมและการบู๊ไม่ถอยนะครับ ทุกครั้งที่ขึ้นเวที เขาไม่ได้แค่ชกเพื่อชัยชนะ แต่เพื่อพิสูจน์ว่ามวยไทยคือความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาตินะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ อับดุลลา นักมวยจากแดนเอเชียกลาง ผู้มาพร้อมกับร่างกายกำยำและหมัดทรงพลังนะครับ สไตล์ของเขาไม่ซับซ้อนแต่หนักแน่นทุกหมัดนะครับ เขาไม่ถอยไม่กลัวและไม่ยอมให้ใครข่มได้ง่าย ๆนะครับ เขารู้ดีว่าการเจอกับนักมวยไทยอย่างแรมโบ้เล็ก คือการเผชิญหน้ากับหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ที่อันตรายที่สุดในโลกนะครับ และนั่นนะครับคือสิ่งที่เขาอยากจะเจอ ในวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีกรุงเทพสองนักสู้จากสองขั้วโลกนะครับจะเดินเข้ามาเผชิญหน้ากันบนเวทีแรมโบ้เล็กผู้แทนของความแม่นยำและจิตใจนักรบแห่งมวยไทยปะทะกับอับดุลลาผู้แทนของพลังดิบ ความอึดและการชนแบบไม่กลัวเจ็บนะครับ นี่ไม่ใช่แค่ไฟท์ธรรมดานะครับ แต่มันคือการปะทะของศักดิ์ศรีและหัวใจ ทุกสายตาจับจ้องไปยังเวที ทุกหมัด ทุกศอก ทุกเสียงเชียร์เป็นพลังที่ผลักดันให้พวกเขาสู้จนวินาทีสุดท้ายนะครับสำหรับแรมโบ้เล็กนะครับนี่คืออีกก้าวสำคัญในการเดินทางของเขานะครับ จากวันแรกที่เริ่มชก มาถึงวันนี้เวทีมวยผู้ชมทั่วโลกกำลังรอดูเขา และเขาจะไม่ยอมให้โอกาสนี้หลุดมือไปครับ ถ้าเขาชนะได้ก็อาจจะขึ้นไปเจอกับแฮกเกอร์ตี้หรือนาบิลก็อาจเป็นได้นะครับสำหรับนักสู้ชัยชนะไม่ได้มีไว้ให้คนที่แข็งแรงที่สุด แต่มันเป็นของคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อหัวใจตัวเองนะครับ และในศึกนี้แรมโบ้เล็กจะต้องแสดงให้โลกรู้ว่ามวยไทย ไม่ได้เป็นแค่การต่อสู้ แต่มันคือศิลปะ คือชีวิต คือจิตวิญญาณของคนไทยทุกคนครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างกับไฟต์นี้นะครับ ใครจะเป็นผู้ชนะไปนะครับ สามารถมาคอมเมนต์มาแชร์ให้เราอ่านกันได้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับผมแอดโอ๊ตจาก After Work ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากเราอีกนะครับรบกวนกดติดตามด้วยนะครับ เราจะนำสาระดีๆมาแชร์กันอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ